เดี๋ยวเด้ออย่าฝ่าสั่งมันหอม ขณะที่เอาเสื้อเข้าข้างในด้วย เท่าไหร่ ชุดหนึ่งเหรอ ยายมีปากกาบอก
ครับนี่เป็นบรรยากาศนะครับ การลงทะเบียนนะ ก่อนที่จะเทสร่างกายนะครับ วันนี้ไตรมาสแรก ปีงบประมาณ 2568 นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมเราเก็บบรรยากาศมาฝาก พี่น้องเรา
จ่าสิบเอกคุม สิบเอกภูวิทย์ สิบเอกกรัญยู จ่าเอกพิชิต จ่าเอกวิชัยทัศน์สิบเอกเศรษฐพงศ์พันเอกหญิงลมิดา จ่าสิบโทวิภาพร นางสาวทิตินัน ชุดที่5สิบเอกณัฐพลจ่าเอกก้องภพ สิบโทมงคล นายสุรเชษฐ์สิบเอกหญิงพิลาพร สิบเอกหญิงนาตยา สิบเอกหญิงลำไพ สิบเอกหญิงชิสนุกนางสาวศิริยากรนางสาวนิตยา ชุดที่6นะครับพันจ่าเอกสิทธิพงศ์ พันจ่าเอกกฤษดาพันอากาศเอกโกวิทจ่าสิบเอกวิทูลแก้วชิน พันจ่าเอกวิเชษฐ์ จ่าสิบเอกวรวิทย์พันอากาศเอกหญิงสุภาพร
จ่าน้องนะทีเด็ดนะตัวนี้
ฟังเสียงนกหวีดนะครับ
หมดไป2 ขวดน้อยนะเมื่อคืนหมดไป2 ขวดน้อย
ถ้าพร้อมแล้ว 2 นาทีครับใช้เวลา2นาทีถ้าพร้อมแล้ว
โอ้ฟิตเหรอวะ จานเบียร์ไหม
30 วิ
น้องไอ้น้องสามเทือสามเทือ
เจือสวย 1 นาที
เหลือ1 นาทีครับ
เขาจะเอา60อ่ะได้แค่ครึ่งนึงก็ดีแล้ว ผ่าน
อ่ะโอ้ฟิตเลยวะ
7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
มึงได้เท่าไหร่
คนนับมันเหนื่อยคนนับมันเหนื่อย
ดู31เอาชนะมึงไหม
ชนะยงยน
ใครใครใครยกโป้ยกโป้ ยกนิ้วโป้ยกนิ้วโป้
คนนับไม่ทันเลยอ่ะ คนนับเหนื่อยก่อน
1 นาที
โอ้ฟิตเลยอาจารย์ต้อง ฟิตจัดฟิตจัดฟิตจัด
ไม่ต้องเร่งนะครับไม่ต้องเร่งไปเรื่อยๆนะครับ เวลาเหลืออีกเยอะนะครับ30 วิ
มีไหลเลย
โดยจะขานเวลาในแต่ละรอบให้ฟังนะครับ พร้อมแล้วนะครับ
สถานีสุดท้ายนะครับวิ่งนะครับ โอ้กรรมการฟิตกรรมการฟิต
2 นาที 51
ฟิตฟิต เบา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 
2 นาที 59 3 นาที 5 3 นาที 8
การันยู
3 นาที 14
สุรเชษฐ์สุรเชษฐ์
3 นาที 16
แล้วก็ งานประชุมนะงานประชุมที่หนองคายนะ เอามีสปก.มาร่วมด้วยนะครับสปก.อากาศค่อนข้างร้อนนะวันนี้ อากาศร้อนมากนะครับผม เมื่อเช้าก็เป็นภารกิจ เทร่างกายนะครับไตรมาสแรกของปีงบประมาณ 2568 นะครับผม ทุกคนก็ฟิตจัดนะฟิตจัด ส่วนเอ็มก็เทร่างกายเสร็จนะครับก็มาประชุมนะที่หนองคายด่วนเลยนะ ตามมาเสกตามไปตามไปครับ